สวัสดีค่ะ พบกับ Gifze Journey อีกแล้วนะคะ อี พี นี้ค่ะ เราได้ถ่ายไว้ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะเพิ่งจะมีเวลามาตัดลงเนี่ยละค่ะ วันนี้นะคะเราก็พามาที่วัดป่าหมากหน่อ ตำบลจันจ้อ อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย สำหรับการเดินทางมาที่วัดป่าหมากหน่อนะคะ ก็เข้ามาตรงที่เป็นทาง หนึ่งศูนย์หนึ่งหก ได้เลยนะคะ ทางจะเข้ามาลึกหน่อยค่ะ แต่ว่าจะมีป้ายบอกตลอดทางเลยนะคะ วัดป่าหมากหน่อนะคะ เป็นวัดร้างมาตั้งแต่สมัยเมืองโยนกหรือเมืองเชียงแสนค่ะ ภายในวัดนะคะจะมีซากเจดีย์เนินวิหารหรืออุโบสถ เศษเครื่องปั้นดินเผามากมาย ในบริเวณวัดนะคะก็จะเป็นเกาะค่ะ อยู่ติดกับหนองน้ำกว้างใหญ่ที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าหนองหลวงหรือเวียงหนองล่มนะคะ ตั้งอยู่ระหว่างเขตตำบลโยนกอำเภอเชียงแสนกับตำบลจันจ้าอำเภอแม่จันนั่นเองค่ะ มีตำนานเล่าว่ามีเจ้าชายสิงหานวัตรพาผู้คนมาหาที่ตั้งเมือง พอมาถึงที่แม่น้ำโขงก็พบนาคจำแลงเป็นชาย มาบอกสถานที่สร้างเมืองค่ะ จึงตั้งเมืองว่าโยนกนาคพันธ์สิงหานวัตรหรือโยนกนครหลวงนั่นเอง ในสมัยต่อมานะคะ มีผู้ครองเมืองชื่อว่าพญามหาชัยชนะกษัตริย์องค์ที่ สี่สิบห้า อยู่มาวันหนึ่งค่ะ มีชาวบ้านได้นำปลาไหลเผือกขนาดใหญ่เท่าต้นตาลมาถวายพระองค์ พระองค์จึงได้สั่งให้นำเนื้อเนี่ยไปแจกจ่ายให้กับชาวเมืองทุกคนเลย มีเพียงหญิงชราแม่ม่ายคนหนึ่งเท่านั้นที่ไม่ได้รับส่วนแบ่งจากเนื้อปลานี้ค่ะ ในสมัยก่อนนะคะ เชื่อว่าหญิงแม่ม่ายเนี่ยเป็นกาลากินีค่ะ จึงไม่ได้ให้กินนะคะ แล้วก็เกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ค่ะ ทำให้เมืองโยนกนครเนี่ยยุบตัวลงกลายเป็นหนองน้ำ ชาวบ้านแล้วก็กษัตริย์นะคะ ได้จมหายไปในน้ำทั้งหมดเลยค่ะ ยกเว้นแต่บ้านของหญิงชราม่ายหลังเดียวเท่านั้นนะคะ แต่ก่อนที่จะเกิดแผ่นดินไหวในคืนวันนั้นนะคะ ก็มีชายหนุ่มคนหนึ่งค่ะได้มาหาหญิงแม่ม่าย ซึ่งชายหนุ่มถามว่าชาวเมืองที่นี่เขาทำอะไรกินถึงได้หอมทั่วเมืองเลย หญิงแม่ม่ายนะคะ ก็ตอบว่าเขาได้ปลาไหลเผือกมา และได้แจกจ่ายกินกันทั้งเมือง ชายหนุ่มถามอีกครั้งว่าย่าได้กินกับเขาบ้างไหม หญิงชราตอบว่าย่าเป็นคนแก่เป็นแม่ม่ายไม่มีใครเอามาให้กินหรอกหลาน แล้วชายหนุ่มก็บอกว่าไม่ได้กินก็ดีแล้ว แล้วย้ำอีกครั้งว่าถ้ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ห้ามออกจากบ้านเด็ดขาดนะคะ พอหลังจากเกิดเหตุการณ์นั้นไปแล้วอะค่ะ ตอนเช้าหญิงชราก็เปิดประตูบ้านออกมา พบว่าเมืองทั้งเมืองนั้นได้กลายเป็นหนองน้ำไปแล้ว ด้วยเหตุนี้นะคะ จึงได้เรียกเกาะแห่งนี้ว่าเกาะแม่ไม้นั่นเอง ซึ่งเป็นที่ตั้งของวัดในเวลาต่อมานั่นเองค่ะ และหญิงชรานะคะได้ทราบชื่อภายหลังว่า ชื่อว่าเจ้าแม่บัวเขียวค่ะ แล้วก็ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะคะ ก็คือเป็นบริเวณที่เป็นหนอง เป็นแม่น้ำทั้งหมดแล้วข้างใต้ก็คือเป็นเมืองนะคะ
เข้าห่มแล้วก็ห้อน
เออ <laughs> เอามาตรงนี้เอามาตรงนี้ เออไปทางนู้นเอาไปทางนู้นเอาไปทางนู้น ไปอีกเอาไปอีกเอาไปอีก นี่ค่ะยังมีโรงทานด้วยนะคะโรงทานมีข้าวมีน้ำนะคะ อาหารอร่อยมากๆเลย น่าจะเป็นน้ำเงี้ยวนะวันนั้น
ตัวใหญ่ขนาด
เออ ก็เจ้าของวัดนี่แหละ เออ ได้ยินเสียงเหรอ
สวัสดีครับอินสิกะ
เออ
ยัง
หวัดดีมันกะ
สวัสดีครับ เลขออกหยัง เลขออกหยัง
ตอนนี้นะคะเราก็ได้เดินมาถึงตรงบริเวณที่เป็นพระอุโบสถแล้วค่ะ ด้านหน้าอุโบสถนะคะจะมีรูปปั้นหญิงแม่ม่ายและปลาไหลเผือกอยู่ทางด้านหน้า ส่วนภายในนะคะจะมีภาพจิตรกรรมฝาผนังเกี่ยวกับพุทธประวัติค่ะ และนอกจากนี้นะคะก็ยังมีพระธาตุโยนกนครและวังพญาปวกด้วยค่ะ
จับเอา เนี่ยเขาก็แพ็คหลุม นี่นะมันครบนะ
เดี๋ยวก็โดนแม่มันกัด
อืมมันทุก
เออจับช่วยหยิบอันนั้นขึ้นอีก
ขนาดไหนเปิดเนาะเปิดเลย
<laughs> รีบจะไปเปิดดูมันเยอะเดี๋ยวแม่มันพามันหนี
มาแล้ว
เพิ่งคลอดเลยเนี่ย สักประมาณอาทิตย์หนึ่งได้
ตรงบริเวณนี้นะคะก็เป็นวังพญาปวกค่ะที่เรียกว่าวังนะคะเพราะว่ามันมีขนาดใหญ่มากๆชาวบ้านนะคะนิยมมาขอโชคลาภกันซึ่งติดกับสังพญาปวกและก็จะมีวิหารเจ้าแม่กวนอิมนะคะให้ได้กราบไหว้สักการะด้วยค่ะ เห็นไหมคะว่าใหญ่มากๆเลย ถัดมานะคะจะเป็นแมงสี่หูห้าตาค่ะซึ่งเป็นสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งนะคะในตำนานค่ะจะมีลักษณะเป็นหมีอ้วนดำนะคะซึ่งจะเป็นตัวแทนของพรหมวิหารสี่และศีลห้าค่ะ
อ่า เออ เออมาเอวก็คิดเนี่ย
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจมาที่วัดป่าหมากหน่อนะคะก็แนะนำเลยว่าให้มาช่วงเช้าหรือช่วงเย็นเลยนะคะเพราะว่าช่วงกลางวันเนี่ยอากาศร้อนมากๆเลยค่ะแล้วก็ไปนั่งเล่นชิลๆกันที่บึงบัวได้เลยนะคะ ในทริปนี้นะคะเราก็มีคุณตาค่ะมาเป็นไกด์นำเที่ยวให้เราในทริปนี้ด้วยนะคะ
หาพึ่งนะ
ร้านบ้านติดที่รถติดกัน
คลิปคลิปซูมวิดีโอหางพึ่งให้เหรอ
ก็ต้องก็ต้องขายเลย ก็ไม่ได้อยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ยังยังผ่อนอยู่ใช่เหลืออยู่ประมาณสัก
อะไร
บ่อ
บ่อน้ำไง ไปดูสิเราไปตักดูลึกนะ
สำหรับ อี พี นี้นะคะก็ ถ่ายไว้เก็บไว้นานแล้วนะคะ ก็ขุดออกมานะคะ เอามาอ่อนนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Gifky Channel ด้วยนะคะสำหรับ Gifze Journey EP หน้านะคะ จะไปที่ไหนนะคะ ฝาก กดกระดิ่งรอติดตามรับชมไว้ให้ดีเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ลาไปด้วยวิวดอยนางนอนนะคะ จังหวัดเชียงรายค่ะ